สวัสดีครับ Bible Before Breakfast นะครับ คำถามที่มีคำตอบเดียว ลูกาบทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก นะครับ ลูกาบทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก บอกอย่างนี้นะครับว่า มีใครในพวกท่านโดยความกระวนกระวายสามารถต่ออายุของตนให้ยืนนานอีกนิดหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งเล็กน้อยยังทำไม่ได้ ท่านยังจะกระวนกระวายถึงสิ่งอื่นทำไมอีกเล่า ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าพูดกับเราสอนเราให้เราเข้าใจแผนการพระองค์ ในพระวจนะพระเจ้าตอนนี้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับ เราตั้งคำถามหลายหลายครั้งนะครับ ถ้าคำถามเหล่านั้นมันนำไปสู่คำตอบเดียวนะครับ มันก็เหมือนว่าเราอาจจะถามใช่ไหมครับ เราอาจจะถามว่าแล้วคุณจะถามผมทำไมในเมื่อมันมีคำตอบเดียว <laughs> อะไรทำนองนี้นะครับ ผมรู้สึกว่านี่เป็นคำถามที่มันมีคำตอบเดียวไม่มีคำตอบอื่นนะครับ จริงๆวันนี้เป็นวันที่เราน่าจะ move ไปถึงสิ่งมีชีวิตต่อไปนะครับ ที่เราจะมาพิจารณาดูด้วยกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ผมถามคุณนะครับว่ามีใครทำอย่างนี้ได้ไหม และคำตอบคือไม่มี แล้วผมถามคุณต่อไปว่าถ้าทำอย่างนี้มันไม่ได้แล้วยังจะทำอีกหรือ คำตอบก็คือก็ต้องไม่ทำใช่ไหมครับ คำตอบมันมีอยู่คำเดียวนะครับ คำถามคือว่ามีใครในพวกท่านโดยความกระวนกระวายสามารถต่ออายุของตนให้ยืนนานอีกนิดหนึ่งได้ นี่ฉบับ สองพันสิบเอ็ด นะครับ ฉบับเก่า หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ใช้คำนี้ครับว่าต่อชีวิตต่ออายุตัวเองให้ยาวไปอีกสักศอกหนึ่งได้นะครับ ฉบับที่แปลแบบว่าเข้าใจง่ายๆครับ เขาใช้ว่าสามารถต่อชีวิตให้ยาวออกไปเป็นเวลาเพิ่มได้ ต่อไปอีกได้กี่นาทีกันนะครับ ตอนนั้นผมชอบอันนี้นะครับที่เขาบอกว่ามีใครในพวกท่านโดยความกระวนกระวายสามารถต่ออายุของตนให้ยืนนานอีกนิดหนึ่งได้ มีไหมครับ ตอบสิครับ คำตอบคือไม่มีครับ ถูกไหมครับ ด้วยความกระวนกระวายสามารถต่ออายุได้ไหมครับ ไม่ได้ มีแต่จะทำให้อายุลดลงใช่ไหมครับ ถ้าเรากระวนกระวายว่า เอ๊ะ เราจะหายไม่หาย หายไม่หาย หายไม่หาย ไปมาตายเลยใช่ไหมครับ เพราะว่ามัวแต่กระวนกระวายนะครับ หรือว่าถ้าเราเองจะกระวนกระวายแล้วก็บอกอีกคนว่า เฮ้ย รอเดี๋ยว รอเดี๋ยว เดี๋ยว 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 ต่อไปอีกสักชั่วโมงได้ไหม ต่อไปอีกสัก ห้าสิบ ยี่สิบ นาที ห้า นาที ด้วยความกระวนกระวายไม่สามารถต่ออายุออกไปได้ครับ ด้วยความกระวนกระวายไม่สามารถทำให้เวลามันเพิ่มขึ้นมาได้จากสิ่งที่มันมีจำกัดอยู่แล้ว แต่ในความ โดยความกระวนกระวายน่าจะทำให้เวลาที่มีอยู่มันน้อยลงไปซะอีกนะครับ ถ้าเราลองคิดดูนะครับว่าสมมุติจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเรา แล้วเรากระวนกระวาย ยังไงมันก็เกิดขึ้นใช่ไหมครับ มันไม่สามารถที่จะเพิ่มเวลาให้เราได้ ถ้ากระวนกระวายแล้วจะเพิ่มเวลาได้ เราอาจจะต้องรีบกระวนกระวายกันนะครับ ดังนั้นไม่มีใครนะครับ ด้วยความกระวนกระวายสามารถต่ออายุไปได้นะครับ คำถามที่สองคือว่า ถ้าสิ่งเล็กน้อย สิ่งเล็กน้อยคือการเอาความกระวนกระวายต่ออายุออกไปได้อีกนิดนึงเนี่ย มันทำไม่ได้ใช่ไหมครับ สิ่งเล็กน้อยอย่างเงี้ยทำไม่ได้ แล้วท่านยังจะกระวนกระวายถึงสิ่งอื่นทำไมอีกเล่านะครับ ท่านยังกระวนกระวายถึงสิ่งอื่นทำไมอีกเล่านะครับ ในเมื่อสิ่งเล็กๆแค่เรื่องของเวลาจะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ ต่ออายุตัวเองเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ ด้วยเวลาที่นิดเดียวนะครับ เรื่องต่ออายุนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เรื่องใหญ่ เพราะว่าไม่มีใครสามารถทำได้นะครับ นอกจากพระเจ้านะครับ แต่ว่าหมายถึงว่าเรื่องการจะต่อไปได้อีกนิดนึงเนี่ย จะยืดไปอีกได้หนึ่ง second ห้านาที สิบห้านาที หรือจะยืดไปถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เราทำไม่ได้ครับ เราไม่สามารถจะยืดมันออกไปได้ นี่มันเป็นสิ่งเล็กน้อยที่เราทำไม่ได้ แล้วเราจะทำอะไรที่มันสิ่งอื่นที่ใหญ่กว่านี้ โดยความกระวนกระวายมันจะไปช่วยอะไรกับสิ่งที่ จะเกิดขึ้นที่มันใหญ่กว่านี้ ใช่ไหมครับ ถ้าเราพลาดรถนะครับ ตกรถนะครับ เวลานิดเดียวเล็กๆน้อยๆเรารู้ว่ามันสำคัญมากนะครับ แต่ว่าแม้กระทั่งเวลาเล็กน้อยเนี่ย เรายังไม่สามารถที่จะ ทำได้เลย ไม่สามารถจะต่อมันออกไปได้ ด้วยความกระวนกระวาย ดังนั้นความกระวนกระวายเป็นสิ่งที่เราเองจะต้อง ละมันไว้นะครับ จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลายนะครับ ดังนั้นวันนี้คำถามนะครับ คำถามที่เขาถามมันน่าสนใจมากครับ ก็คือมันมีคำตอบเดียวครับ เหมือนว่าเขาถามเราไม่ให้เราต้องคิดนะครับ แต่ว่าเราต้องกลับมาคิดอีกทีครับ เพราะว่าหลายครั้งเราไม่ได้ตอบอย่างนั้นครับ แม้ว่าคำถามจะบอกว่าโดยความกระวนกระวายจะต่อได้ไหมล่ะ แต่เราก็มักจะกระวนกระวายใช่ไหมครับ คำถามคือบอกว่าถ้าสิ่งนี้ท่านยังทำไม่ได้เลย และยังจะกระวนกระวายสิ่งอื่นทำไมล่ะ แต่เราก็มักจะยังกระวนกระวายถึงสิ่งอื่นถูกไหมครับ เราอาจจะไม่กระวนกระวายเรื่องชีวิตเราจะต่อไปอีกสักศอกหนึ่งคืบหนึ่ง แต่เรากระวนกระวายเรื่องของกินดื่มใช่ไหมครับ เรื่องของเครื่องนุ่งห่ม เรื่องของสิ่งต่างๆ เรื่องของพรุ่งนี้ คำถามวันนี้ครับ พระเจ้าถามเราครับ ด้วยความเป็นคุณ สิ่งที่คุณเป็นอยู่ สิ่งที่คุณทำอยู่ วิธีการของคุณเนี่ย คุณทำแล้วช่วยตัวคุณเองได้ไหมล่ะ ถ้าคำตอบคือไม่ แล้วคุณทำไมยังคงทำสิ่งนั้นอยู่นะครับ หรือคำถามนี้อาจจะปรับใช้กับคุณเรื่องของ สิ่งต่างๆสิ่งอะไรที่เข้ามาในชีวิตคุณตอนนี้ครับ แล้วคุณเอง หาวิธีของคุณถ้าวิธีของคุณไม่สามารถช่วยคุณได้ แล้วคุณยังจะพยายามหาวิธีของคุณอยู่อีกหรือนะครับหรือจะเป็นคำถามที่ใช้กับเรื่องของ อนาคตเรื่องของ การดำเนินชีวิตเรื่องของอะไรก็ได้นะครับวันนี้คำถามที่มีคำตอบเดียวเนี่ยครับ ต้องการให้เราเองคิด แล้วก็ ทำให้ได้นะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราครับผมเชื่อว่ามีบางเรื่อง อาจจะไม่ใช่กระวนกระวายทั้งหมดหรอกครับ อาจจะเป็นบางอย่างที่เราเองมักจะไม่เลือกตอบตามที่พระเจ้า คือมันมีคำตอบเดียวไม่ใช่ว่าพระเจ้าบังคับเราให้ตอบมันมีคำตอบเดียวถ้าบอกว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วมันไม่ดียังจะทำอยู่ไหมล่ะ พวกเด็กดื้อครับมักจะบอกครับยังจะทำอยู่ ถ้าเกิดสิ่งนี้ไม่นั่นไม่นี่แล้วคุณ คิดยังจะทำอยู่อีกทำไมเล่าเราก็บอกว่าเราก็ยังคงจะทำเพราะว่าเราเป็นอย่างนี้นะครับขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเห็นว่าคำถามที่มีคำตอบเดียวเนี่ย ไม่ได้เจตนาจะมาบังคับเรานะครับแต่ทำให้เราคิดครับว่าทำไมเรายังไม่ตอบอย่างนั้นทำไมเรายังไม่เลือกทำอย่างนั้นดูขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่ความกระวนกระวายนะครับ หรือเรื่องคำถามเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราหยุดคิดแล้วพรุ่งนี้เรามาดูกันต่อว่าสิ่งมีชีวิตอะไรที่จะมาสอนเราต่อไปนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ ช่วยเราเรื่อง บางเรื่องที่เราควรจะคิดได้ เรื่องบางเรื่องที่มีคำตอบคำตอบเดียวแล้วเราควรจะทำสิ่งนั้น แต่บางครั้ง เราก็เหมือนคนโง่จริงๆที่เราเลี่ยง เราหลบไป และเราไม่ฟังพระองค์ ขอพระเจ้าดึงความคิดของเรา กลับมาใหม่ มาอยู่ที่ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ที่จะไม่จำเป็นต้องกระวนกระวายถึงสิ่งใดๆ และไว้วางใจในพระองค์ เราขอบคุณพระองค์และอธิษฐานสิ่งนี้ในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะครับมาดูว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับสวัสดีครับ